วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องการผสมสีจากแม่สีสามสีกันนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีพู่กัน จานสีค่ะ ถังน้ำสำหรับล้างพู่กัน ทิชชู่ สีสามสี สีแดง สีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงินค่ะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะใช้เป็นสีแดงผสมคู่กับสีเหลืองทำให้เกิดเป็นสีส้ม ต่อมาเราก็จะใช้สีเหลืองผสมคู่กับสีน้ำเงินนะคะ ก็จะเกิดเป็นสีเขียว ตามมาด้วยสีน้ำเงินผสมคู่กับสีแดงค่ะ ก็จะเกิดเป็นสีม่วง ผสมสีขั้นแรกเสร็จแล้วต่อมาคือ การนำสีขั้นที่สองที่ได้จากการผสมขั้นแรก มาผสมกับแม่สีนะคะ เพื่อเกิดเป็นสีใหม่ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำสีขั้นที่สองมาระบายในช่องแรกก่อน เรียงตามลำดับที่เราระบายคือสีส้ม เขียว แล้วก็ม่วงค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้สีส้มผสมคู่กับสีเหลือง ก็จะเกิดเป็นสีส้มเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำสีเขียวผสมเข้ากับสีเหลือง ก็จะเกิดเป็นสีเขียวเหลืองค่ะ สีต่อไปนะคะคือสีม่วง เราก็จะใช้สีแดงนะคะมาผสมก็จะเกิดเป็นสีม่วงแดงค่ะ แล้วเราก็จะนำสีขั้นที่สองก็คือสีม่วง สีเขียว สีส้มนะคะ มาระบายในช่องแรก เพื่อผสมเข้ากับแม่สีเพิ่มเติมค่ะ สีถัดไปนะคะคือสีม่วง เราก็จะใช้สีน้ำเงินมาผสมเข้ากับสีม่วงก็จะเกิดเป็นสีม่วงน้ำเงินค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะใช้สีเขียวผสมเข้ากับสีน้ำเงินค่ะ ก็จะเกิดเป็นสีเขียวน้ำเงินค่ะ ถัดไปนะคะคือสีสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ คือสีส้มนะคะ เราจะใช้สีส้มผสมเข้ากับสีแดงทำให้เกิดเป็นสีส้มแดงค่ะ ค่ะสำหรับการเรียนรู้วันนี้นะคะก็จบลงแล้ว ก็มีสีขั้นที่ 1 สีขั้นที่ 2 แล้วก็สีขั้นที่ 3 สีขั้นที่ 1 คือแม่สี มี 3 สีนะคะ คือสีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน ส่วนสีขั้นที่ 2 คือ สีที่เกิดจากการผสมของแม่สีค่ะ และสีขั้นที่ 3 คือ การนำสีขั้นที่ 2 บวกกับแม่สีค่ะ ก็จะเกิดเป็นสีขั้นที่ 3 นะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วน้องๆก็อย่าลืมฝึกฝนการผสมสีอยู่ตลอดนะคะ เพื่อความชำนาญในการใช้สีค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย